Kick off โครงการ Care D Plus ญาติเฉพาะกิจมิตรภาพถาวรทีม Care D Plus โรงพยาบาลน้ำยืน โครงการ Care D Plus เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอต่อรัฐบาลว่าจะต้องทำให้สำเร็จภายใน หนึ่งร้อย วัน เมื่อผู้ป่วยไปเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลได้ยาและได้กลับบ้าน สิ่งที่มีความซับซ้อนมากกว่านั้นคือการปฏิบัติต่อผู้ป่วยและญาติที่มีความเปราะบางทางอารมณ์วิตกกังวลหวาดกลัวท้อแท้และสิ้นหวังซึ่งหากบุคคลเหล่านั้นได้รับการสื่อสารและเอาใจใส่ที่ดีหรือมีวิธีการขั้นตอนต่างๆที่สร้างความเห็นอกเห็นใจ การกำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงาน โรงพยาบาลน้ำยืนรับนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและได้ดำเนินการในโรงพยาบาล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมอบนโยบายมีการจัดทำแผนงานโครงการและมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ หลักการจัดตั้งคณะกรรมการจะกระจายในกลุ่มงานที่ให้บริการผู้ป่วยด่านหน้า ได้แก่กลุ่มงานการพยาบาล กลุ่มงานเภสัชกรรมและคุ้มครองผู้บริโภค กลุ่มงานบริหารทั่วไปกลุ่มงานรังสีวิทยาและกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ ไทม์ไลน์การดำเนินงาน Care D Plus Quick Win หนึ่งร้อย วัน จัดทำแนวทางปฏิบัติในการดำเนินงานให้สอดคล้องกับหลักการ Care D Plus คณะกรรมการ Care D Plus ที่ได้รับการแต่งตั้งจะเป็นครูกอของโรงพยาบาล และรับหน้าที่ในการดูแลพื้นที่บริการ หากเกิดเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่ต้องเข้าเจรจากับผู้รับบริการ โดยจัดทำสัญลักษณ์เข็มกลัด Care D Plus ให้ครูกอกลัดไว้เป็นสัญลักษณ์ คณะกรรมการ Care D Plus โรงพยาบาลน้ำยืน แปด คนได้เข้าอบรมครบตามระยะเวลาและได้รับเกียรติบัตร คณะกรรมการ Care D Plus มีแนวคิดขยายการอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานส่วนคลินิกทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน โดยจัดให้อบรมเป็นรุ่นทุกวันช่วงบ่ายและมีเกียรติบัตรให้เจ้าหน้าที่ด้วย โดยมีการสื่อสารกับคณะกรรมการและบุคลากรในโรงพยาบาลโดยการทำข่าวลงในเพจกลุ่มงานเพจโรงพยาบาลและกรุ๊ปไลน์ และมีการสื่อสารกับสาธารณชนโดยใช้แพลตฟอร์ม TikTok การสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชน ทุกหน่วยบริการมี คิว อาร์ Code ไว้ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้รับบริการสามารถส่งข้อเสนอแนะผ่านเว็บไซต์ของโรงพยาบาลได้ โรงพยาบาลน้ำยืนเชื่อมประสานกับประชาชนในการแบ่งปันอาหารของใช้ต่างๆ ผู้รับบริการส่วนใหญ่ประทับใจการให้บริการของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน้ำยืน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนและบุคลากร เดือนพฤศจิกายนถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด พบข้อร้องเรียนด้านพฤติกรรมหนึ่งเรื่อง สามารถไกล่เกลี่ยได้ไม่ร้องเรียนนอกระบบ อัตราความพึงพอใจของผู้ป่วยนอกเท่ากับ เก้าสิบเอ็ดจุดสองเก้า ค่าเป้าหมาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อัตราความพึงพอใจของผู้ป่วยในเท่ากับ เก้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด ค่าเป้าหมาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความยั่งยืนและการขยายผล จากผลการดำเนินงานของ Care D Plus จำนวนข้อร้องเรียนลดลง โรงพยาบาลจึงได้นำเข้าแผนการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายผลการดำเนินงานในโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานี
แคร์ ดี พลัส ญาติเฉพาะกิจ มิตรภาพถาวร จากทีมเชื่อมประสานใจ แคร์ ดี พลัส โรงพยาบาลน้ำยืน
อุดมการณ์ยาวนานที่มุ่งมา ปรารถนาดูแลด้วยหัวใจ ให้เราเดินห่างจากทุกโรคภัยทุกเวลา อยากจะเห็นคนไทยนั้นได้มี คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า เพื่อจะเป็นกำลังที่ล้ำค่าของสังคม ทุกลมหายใจ ที่ได้คืนมา มีค่ามากเกินกว่าคำชื่นชมปฏิญาณตน จะขอทุ่มเทต่อไป ดูแลด้วยใจ ให้ได้ด้วยเทคโนโลยี สร้างสรรค์เพื่อวันพรุ่งนี้ด้วยความห่วงใย จะดูแลรักษา พัฒนาอย่างทันสมัย คงความสุขให้คนไทยยิ้มได้ทุกวัน